สรุปดราม่า Optimism ดิ่งแรงกว่า 10% ภายใน 7 วัน มีประเด็นอะไรบ้าง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 28 กันยายนครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin มีการแกว่งตัวอยู่ประมาณ 2% นะครับผม แต่ว่าหากดูในฝั่งของเหรียญที่เป็น Top 50 Market Cap จริงๆนะครับ จะพบอยู่เหรียญ1ตัวที่ติดลบกว่า 10% ภายใน 7 วันนะครับผม ซึ่งก็คือ Optimism นั่นเองครับ สาเหตุที่ทำให้ Optimism ติดลบอย่างรุนแรงขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรบ้าง วันนี้ผมมาสรุปประเด็นให้ฟังนะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้ Optimism ติดลบอย่างรุนแรงก็คือการเตรียมปลดเหรียญ OP กว่า 24 ล้านเหรียญหรือมูลค่ากว่า 30 ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ โดยจากข้อมูลของ Token Unlock นะครับผมก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่า Optimism เนี่ยเตรียมที่จะปลดเหรียญภายในวันที่ 30 กันยาที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เหรียญ Optimism เนี่ยติดลบกว่า 10% ภายใน 7 วันที่ผ่านมานั่นเองครับ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหรียญที่ติดลบมากที่สุดใน Top 50 Market Cap ของ Cryptocurrency นั่นเองครับผม โดยเหรียญที่มีการปลดนี้เนี่ยก็จะปลดให้กับนักลงทุนนะครับ แล้วก็ Core Contributor นั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าจำนวนกว่า 24 ล้านเหรียญ Optimism ที่จะมีการปลดเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมคิดได้เป็น 3% จาก Circulating Supply เลยนะครับผมทำให้นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยหรือว่าเทรดเดอร์เนี่ยครับผมมีการขายในระยะสั้นออกไปก่อนนะครับผมเพื่อที่จะรอดูการรับข่าวของการปลดล็อกที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีก 2 ประเด็นด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยที่ทำให้ Optimism ติดลบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันที่ 21 กันยายนนะครับ Optimism ได้มีการประกาศนะผมว่าจะทยอยขายเหรียญให้กับผู้ขายเป็นการส่วนตัวนะครับกว่า 116 ล้านโทเค็นเลยนะครับซึ่งหากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีก 2 วันเนี่ยก็จะพบอีก 1 ประเด็นที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับในวันที่ 19 กันยายน ก็คือการประกาศแจก AirDrop ของ Optimism นะครับผมกว่า 19 ล้านเหรียญ Optimism นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยจาก 3 ประเด็นนี้เนี่ยครับผมก็ทำให้ช่วงนี้เรียกได้ว่ามีแรงขายเหรียญ Optimism อย่างมากนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่มีตัว OP ติดพอร์ตอยู่เนี่ยก็อยากจะให้ลองนำข้อมูลนี้เนี่ยไปพิจารณากันให้ดีนะผมแล้วก็เตรียมแผนที่จะรับมือในอนาคตด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวของ Optimism หรือว่าเหรียญ OP เนี่ยจะเริ่มมีการปลดล็อกออกมานะครับผม 24 ล้านเหรียญทุกๆเดือนนั่นเองนะครับผมหลังจากนี้ ซึ่งก็อย่าลืมนะผมนึกถึงความเสี่ยงนึกถึง worst case scenario กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมปรับพอร์ตให้ดีนะครับผมให้พอดีแก่การลงทุนของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลผมขออนุญาตอัปเดตเรื่อง Spot Bitcoin ETF บ้างนะครับผมหลังจากที่ล่าสุดกลต.ได้มีการเลื่อนอนุมัติการจด Bitcoin Spot ETF ของ ARK 21 Share and Global X เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับโดยในวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะครับกลต.หรือว่า SEC เนี่ยครับผมก็ได้มีการออกมาประกาศนะผมว่าได้มีการเลื่อนการพิจารณาอนุมัติในส่วนของการจด Bitcoin Spot ETF ของ ARK 21 Share ออกไปนั่นเองอีก 60 วันนะครับผมทำให้การพิจารณาครั้งหน้าเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยในช่วง Final Deadline นะครับผมก็จะอยู่ในวันที่ 10 มกราคมปีหน้านั่นเองนะครับทางด้านของคุณเจมส์เซฟฟาร์นะครับผมถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับผมนักวิเคราะห์ของ Bloomberg ETF นะครับก็ได้มีการตั้งข้อสงสัยนะครับผมว่าในการเลื่อนการตัดสินของกลต.สหรัฐในครั้งนี้เนี่ยเร็วขึ้นกว่าปกตินะครับผมหลักๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุในเรื่องของการปิดตัวของรัฐบาลสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับซึ่งทางสภาคองเกรสเนี่ยก็ได้มีการเรียกร้องนะครับผมให้กลต.อนุมัติ Bitcoin Spot ETF ทันทีนะครับผมตามคำตัดสินของศาลในคดีระหว่าง Grayscale แล้วก็กลต.ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยก็คือว่ากลต.สหรัฐเนี่ยไม่มีเหตุผลในการปฏิเสธการยื่นฟ้อง Bitcoin ETF ภายใต้มาตรฐานที่ไม่สอดคล้องกัน แล้วก็เลือกปฏิบัตินั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาติดตามดูนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมในขณะเดียวกันเองเนี่ยการยื่นจด Spot ETF ของบริษัทอื่นๆเนี่ยก็ถูกเลื่อนออกไปเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะครบกำหนดในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณเชฟเฟิร์ดนะครับผมก็มีการคาดการณ์ออกมานะครับผมว่าในการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF เนี่ยล่าช้าอย่างมากนะผมแล้วก็มีโอกาสน้อยมากๆนะครับที่จะถูกอนุมัติภายในปี 2023 นี้นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูกันในรอบ Final Deadline นะผมของบริษัทอื่นๆเนี่ยอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมแต่ว่าในส่วนของ ARK 21 Share เนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่ 10 มกราคมอย่างที่ผมแจ้งไปใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่า Spot Bitcoin ETF เนี่ยจะถูกอนุมัติในช่วง Final Deadline ของบริษัทแรกอย่างตัวของ ARK 21 หรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีต่อคริปโตเคอเรนซีอย่างแน่นอนนั่นเองครับหรือว่าจะถูกอนุมัติในช่วงเดือนมีนาคมที่มีการกดดันจากบริษัทต่างๆจำนวนมากหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ย Crypto Coffee ของเราก็จะอัปเดตให้ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับจบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับหวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีและก็มีประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับก็อย่าลืมนึกถึง worst case scenario กันด้วยนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยบริหารพอร์ตของท่านให้ดีแล้วก็อยู่กับผมอยู่กับรายการ Crypto Coffee ของเราไปนานๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอยากจะขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างมากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee นะครับติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัสที่ YouTube Cryptomind Group 7 โมงตรงนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมแน็ก วรเมธ จันเสนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ